มารุ่นน้ำกันมารุ่นน้ำกันพี่น้อง มารุ่นน้ำกันค่ะดอกแรกแหกมัน เอาออกสักขาแล้วเอ้า คือแต่ดอกขี้ได้แต่ละพี่น้องโอ้ยกำลังอ้อๆเลยค่ะอ้อๆเลยนะคะเอ้าบ่ได้เอามีดมานำ ดึงขึ้นบ่นอค่ะ เอ้ยอย่าหักเลยค่ะเออ เนี่ยมันจะมีรอยปวกนั่นสิเห็นบ่ก็มันจะเกิดเห็ดปวกมันก็มีรอยปวกนั่นสิ ดอกเดียวก็งามอยู่เด้ค่ะ อ่าก็พอได้อยู่นะโอ้ยขี้ลายแท้ขี้ลายแท้ขี้ลายแท้ค่ะ ขี้ลายแท้ลาก็พอได้อยู่แต่ละค่ะพี่น้อง เออ เออพี่น้องมาจับเห็ดลาหมองนี้ได้หลายดอกอยู่พี่น้องเออ เออได้แกงน้อยอยู่ค่ะพี่น้องเออ โอ้สะดวกสบายได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะพอได้อยู่ค่ะมองละนิดละหน่อยค่ะ เออ เห็นอยู่อีกไข่หนึ่งหรือ ไข่ไข่ เห็นไหมโอ้มองนี่ลูกมองนี่ มองนี่ไข่แน่อยู่ค่ะได้ที่แบบนี้ชั่วโมงเขาจะโอ้แค่เด้โอ้แล้วเนาะ ตื่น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 พี่น้องอยู่ห่างๆอยู่ ห่างๆแต่นานๆจะได้ดอกหนึ่งพี่น้องนานๆเดี๋ยวให้เก็บเห็ดทีละดอกที่เขาว่าละเห็ดทีละดอกว่าเอาสิไปเป็นหมูบ่ได้ดิพี่น้อง เก็บสลึงพึงมันจบให้ครบบาท นี่สลึงพึงมันจบให้ครบบาทงามอยู่เด้พี่น้องโอ้ยเขาจะอ่อน เจอทีละดอกที่พี่น้องมันบ่มันงามมันแล้วรู้จังได หอยสังหน่อย งามอยู่ ก็ได้อยู่ค่ะ มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มองเธอไม่สวย แก่แล้วพี่น้องดอกนี้ก็พอได้อยู่ค่ะเอ้ยมือนี้ก็งามอยู่ตัวนี้พี่น้อง งามอยู่ค่ะงามอยู่ เออ ก็พอได้อยู่ค่ะได้พอค่ะอยู่โอ้ยเนาะ ว่าสิบ่มาแล้วค่ะได้มาอยู่ว่ามีบุญนี่ โอ้ยดอกนี้เราก็เฒ่าแล้วเมื่อวานก็มาคือบ่เห็นก่อนเนี่ยมาบ่เห็นวันนี้ โอ้พอได้อยู่แต่ค่ะมื้อนี้ โอ้ดอกนี้เราก็งัดขึ้นเนาะ ค่ะอันนี้เฒ่าแล้วสองอัน เฒ่าแล้วก็เราเป็นเชื้อแล้วเนาะ มีบ่ไม่มีแล้วค่ะ เซิงบ่เบิ่งก็เห็นปังเซิงบ่เบิ่งก็เห็น ผู้ใดเห็นคือข่อยบ่ เด้ มันก็ได้พอแกงหน่อยอยู่เด้พี่น้อง อะไรอันนี้มันเห็ดอะไรมันกินได้บ่เขาว่าลิ้นจือแต่ข่อยไม่จังจะเอาไปยังบ่ทันกล้าทดลองพี่น้อง ลิ้นจือลิ้นจือลิ้นจือมันเนาะได้วันนึงข่อยพ่อเห็ดขาวแต่ว่าข่อยไปถ่ายคลิปเอ้าบัดนี้ถ่ายค่ะบัดสิเอาไปบ่เห็นหดเห็ดแบบนี้พี่น้องโอ้ย อ๋อ กำลังออกๆกำลังออกๆ ออกแล้วเนาะก็ออกแล้วเนาะ <laughs>